รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
สวัสดีครับได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Dr.Smith เช่นเคยนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้อยู่กับน้องฮารุนะครับ พร้อมกับการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับโรคปอดบวมนะครับ ภัยเงียบนะที่ฆ่าชีวิตเด็กๆ และก็ผู้สูงอายุมากมายเลยทีเดียวละครับ
คือเมื่อวานที่คุณหมอพูดมารู้ตกใจมากเลยว่า 2 ล้านคนต่อปีสำหรับการเสียชีวิตของเด็กถือว่าเยอะมาก
ใช่ ของเด็ก เยอะนะน่ากลัวทีเดียวนะครับ เพราะว่าเด็กอ่อนๆเนี่ยนะครับทางเดินหายใจยังไม่แข็งแรงนะครับ ที่สำคัญเป็นโรคที่ติดต่อทางเดินหายใจเนี่ยมันป้องกันยากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้าปอดบวมเนี่ยมันก็มีรายละเอียดอีกเยอะเลย ที่เราคุยกันได้ตลอดสัปดาห์เลยพี่โอ๊คยังไม่ลืมนะคำถามที่ฮารุค้างไว้
จริง พี่กำลังจะทวงอยู่ว่าอยากรู้ว่าสรุปว่าปอดบวมปอดอักเสบปอดติดเชื้อต่างกันยังไง
โอ้โหได้เลยครับวันนี้นะครับพี่โอ๊คมีคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นอายุรแพทย์ทางด้านโรคปอดนะครับมาไขข้อข้องใจให้กับฮารุแล้วนะครับรวมไปถึงวิธีการวินิจฉัยด้วยนะครับว่าปอดบวมเนี่ยเขามีวิธีการตรวจยังไงบ้างและสังเกตอาการยังไงครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
โรคปอดบวมนี่ก็คือเป็นการติดเชื้อในปอดนะครับ ก็เหมือนการติดเชื้อทั่วไปว่าขึ้นกับที่ตรงไหน เชื้อที่มาติดเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรืออาจจะเป็นเชื้อราก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นเชื้ออื่นๆ ขึ้นกับว่าคนไข้ได้รับเชื้อแบบไหนมาแล้วระบบภูมิคุ้มกันร่างกายดีขนาดไหน จริงๆ ปอดบวม ปอดติดเชื้อ ปอดอักเสบมันก็คือโรคเดียวกันนะครับ มันเหมือนเป็นศัพท์ชาวบ้านกับเป็นคำพูดที่เป็นทางการ ทางการแพทย์เนี่ยก็จะใช้คำว่าปอดอักเสบหรือปอดติดเชื้อก็ได้ แต่ภาษาชาวบ้านเราก็จะเรียกปอดบวม ทุกเพศทุกวัยติดได้หมด แต่ว่าในกลุ่มของเด็กเล็กๆนะครับ หรือผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เกิดการติดเชื้อในปอด อาการมักรุนแรง แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ง่าย เชื้อโรคเหล่านี้มันอยู่ในอากาศ ถ้าเราอยู่ในที่มืดนะครับ อากาศชื้นๆหน่อยเย็นหน่อย เชื้อมันก็จะไปได้ไกล มันก็จะเพิ่มโอกาสที่คนเราจะได้รับเชื้อมากขึ้น อย่างในฤดูฝนหรือฤดูหนาวเนี่ยครับคนที่จะมีโอกาสเป็นปอดบวมก็จะสูงขึ้น เบื้องต้นอาการปอดบวมปอดอักเสบอะไรเงี้ยนะครับ คงไม่ได้แตกต่างจากโรคติดเชื้อทั่วไปนะครับ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจทั่วไปที่มีอาการไข้ อาจจะมีไอ มีเจ็บคอ มีอะไรได้เหมือนกันครับ เพียงแต่ความรุนแรงเนี่ยที่จะบ่งว่าเป็นการติดเชื้อในปอดด้วยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ไอมาก ไอนานหรือไอรุนแรง ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีความแตกต่างออกจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้น พวกนั้นมักจะเป็นเรื่องของเจ็บคอ มีน้ำมูกมากกว่าหนึ่งคือเราคงต้องในเรื่องของประวัติเนี่ยก็ดูความรุนแรงนะครับว่าคนไข้เป็นมานานแค่ไหนแหละมีไข้สูงไหมไอรุนแรงไหมพวกนี้ก็จะทำให้เราต้องนึกถึง แล้วการตรวจร่างกายเนี่ยมักจะต้องตรวจมีความผิดปกติของปอดเกิดขึ้น แต่บางคนเนี่ยเป็นปอดติดเชื้อก็จริงนะครับ แต่อาการฟังปอดอาจจะปกติไม่มีความเสี่ยงผิดปกติอะไรก็ได้ เราจะต้องยืนยันด้วยการตรวจเอ็กซเรย์ปอดอีกทีนึงแต่ว่าการที่จะไปยืนยันว่าเป็นเชื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้อาจจะต้องเอา เนื้อเยื่อหรือเอาสารคัดหลั่งออกมาเพาะเชื้อนะครับ มาตรวจหาว่าเป็นเชื้อกลุ่มไหนแต่ส่วนใหญ่นะครับมักจะวินิจฉัยได้จากการเอ็กซเรย์ปอด
โอ้ยขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับข้อมูล
เคลียร์นะครับ
ตอนนี้เคลียร์แล้วค่ะ
รู้ตัวว่าใครไข้ไอหอบเมื่อไหร่อย่าอยู่บ้านเลยเนาะ
จริง
รีบไปเถอะนะครับ
ไม่ว่า ฮารุเชื่อว่าไม่ว่าโรคจะร้ายแรงขนาดไหนถ้าเราไปปรึกษาแพทย์ให้ทันเวลาแล้วก็ไม่ทิ้งให้มันเรื้อรังฮารุว่ายังไงก็รักษาได้
อืม อืม ใช่ ครับโอ้โหยังมีข้อมูลอีกเยอะเลยเนาะที่อยากมาแชร์กันนะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวนำมาอัปเดตกันต่อ
ได้ค่ะ
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับหลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ